คลิปนี้นะคะจะเป็นหวยรัฐบาลไทยนะคะเพื่อนๆพี่จะเป็นหวยรัฐบาลไทยนะคะเนาะ อ่าเป็นเป็นเลขดับปักหลักนะคะ ดับปักหลักสิบดับปักหลักหน่วยล่างนะคะ ดับปักหลักสิบดับปักหลักหน่วยล่างนะคะ คือชุดนี้นาคไม่ได้ลงให้ดูนี้ก็หลายงวดนะคะพี่เนาะ อันนี้นะคะก็คือชุดนี้แล้วแต่ว่าใครจะไปดับแบบไหนนะคะเนาะนาคก็ทำออกมาให้ดูนะคะเนาะ อันนี้นะคะชุดนี้คือจะเป็นดับปักหลักสิบนะคะ อันนี้คือคำเตือนจากช่อง แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆนะคะที่สั่งสินค้ามานะคะ คือนาคส่งไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอรับที่บ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปรษณีย์นะคะ ก็จะเอาไปส่งที่บ้านนะคะ ก็ นาคสั่งจ่ายที่ไปรษณีย์นะคะ เพื่อนๆพี่ก็จ่ายที่ไปรษณีย์ได้เลย เดี๋ยว เขาก็จัดการให้เองนะคะเนาะ อันนี้เก็บเงินปลายทางนะคะ เก็บเงินปลายทาง ของนาคนะคะ เก็บเงินปลายทาง ไม่เกินสามวันนะคะ ถ้าอยู่ใต้ อยู่ใต้ไม่ ไม่เกินเนี้ย ถ้าอยู่อยู่แบบว่านอก อ่านอกตัวอำเภออ่ะ มันก็จะถึงอยู่ประมาณช่วงเย็นนะคะเนาะ ถึงอยู่ประมาณช่วงเย็นนะคะ เพราะว่า เวลาไปรษณีย์ไปส่งเนี้ยเขาก็จะมีตัว ตัวสแกนตัวคีย์เนี่ย พอเวลาเพื่อนๆพี่จ่ายเสร็จอย่างเงี้ย คือในในเครื่องในเครื่องในในโทรศัพท์ของหน้าคือมันก็ มันจะมีชื่อนามสกุลบอกนะคะว่าคนคนนี้คือเออรับสินค้าแล้วจ่ายแล้วอย่างเงี้ยคือเนาะอันนี้คือหน้าเข้าเข้าระบบนี้นะคะเนาะคือมันเช็คได้นะคะ ก็ไม่เกินสามวันนะคะ ถึงเนาะพี่ที่อยู่ใต้นะคะเนาะ ส่วนอยู่นครนายกนะคะ ก็ อย่างนาคส่งวันนี้นะคะนาคส่งวันนี้ก็จะถึงอยู่ประมาณ บางทีก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้ถ้าถ้าไม่อยู่ไกลจากจากตัวตัวอำเภอนะคะ หรือตัวตัวอำเภอหรือไปรษณีย์นั้นๆน่ะ ก็จะถึงอยู่ประมาณเที่ยงนะคะ แต่ถ้าใครอยู่ห่างไกลก็จะถึงไม่เกิน ไม่เกินเย็นนะคะ ไม่เกินเย็นนะคะ เพื่อนๆพี่เนาะ ก็คือ อ่านาคตี ตีด่วนให้เนาะตีด่วนให้นะคะ ตีด่วนให้ทุกกล่องนะคะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ก็ รอรับแล้วก็เซ็นแค่นั้นนะคะ จ่ายที่ไปรษณีย์ได้เลย เดี๋ยวเขาก็จะเข้าในระบบ ในเครื่องให้นาคนะคะ เดี๋ยวนาคก็เช็คของนาคเองนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนพี่อันนี้คือมันจะเป็นดับอ่า อันนี้คือจะเป็นดับหน่วยนะ ดับหน่วยที่เดี๋ยวน่าจะเอาตัวแผ่นที่ว่าไม่เคยหลุดให้ดูก่อนมันจะมีทั้งหมดอยู่สองสูตรที่ไม่เคยหลุดเลย ในในปีนี้นะ อ่าแผ่นนี้ อ่าเนี่ยแผ่นนี้แผ่นนี้นะคะงวดแรกของปีเนี่ยค่ะงวดแรกของปี งวดแรกของปีหกหกก็คือที่ออกสี่เจ็ดนะคะ อันนี้คือถัดไปถัดไปของปีหก หกห้าอันนี้แค่หลุดแค่งวดเดียวนะคะ แล้วอันนี้นะคะเพื่อนๆพี่ดูตั้งแต่งวดสี่เจ็ดมา ก็จนมามามาถึงงวดปัจจุบัน อันนี้แผ่นนี้นะคะแผ่นนี้ก็คือดับไปที่สี่อันนี้ดับสิบนะ แล้วแผ่นนี้นะคะแผ่นนี้ก็ไม่เคยหลุดอ่างวดแรกของปีเนี่ยค่ะงวดแรกของปีหกหกก็คือสี่เจ็ดแล้วปีที่แล้วนะคะก็คือปีหกห้า หกห้าก็ไม่เคยหลุดนะสูตรนี้หกห้าก็ไม่เคยหลุดนะคะ มาปีหกหกอันนี้คืองวดแรกของปีหกหกนะคะก็ยาวมาก็ไม่เคยหลุดนะคะอันนี้คือดับหน่วยนะ ดับหน่วยนะคะดับหน่วยนะดับหน่วยดับหน่วย ดับหน่วยนะคะงวดนี้ดับที่ศูนย์นะสองชุดนี้นะคะสองชุดนี้ไม่เคยหลุดนะคะ ดับศูนย์กับดับสี่อันนี้คือดับหน่วยนะดับหน่วยล่างอ่ะอีกสองชุดนี้เคยหลุดอย่างละงวดอ่ะ สองชุดนี้นะคะงวดแรกของปีหกหกก็คือที่ออกสี่เจ็ด อ่ะ มาหลุดงวดนึงนะคะที่ออกหกห้าเนี่ยค่ะแล้วก็ยาวมา งวดนี้ดับไปที่สามอืม แผ่นนี้ก็เหมือนกันนะคะก็อ่าสี่เจ็ด นี่อันนี้คืองวดแรก แล้วก็มาหลุดตรงที่ออกห้าห้านะคะ อืมเนี่ยหลุดที่ออกห้าห้านะคะคุณพี่อันนี้หน่วยนะ อืมงวดนี้ดับไปอ่างวดนี้ดับไปที่หนึ่งนะคะ งวดนี้ดับไปที่หนึ่ง สรุปแล้วนะคะก็ สี่สี่สูตรนี้นะคะ สี่สูตรนี้ตัวที่ไม่เคยหลุดนะคะสูตรที่ไม่เคยหลุดก็คือมีดับสี่ดับสี่แล้วก็ดับศูนย์นะคะอันนี้หลุดอย่างละงวดก็คือดับสามแล้วก็ดับหนึ่งอันนี้ดับหน่วยนะ ดับหน่วยเนี่ยแล้วมันก็จะมีในแผ่นในแผ่นอีกนะคะในแผ่นเนี่ยคือดับสอง ดับสองเนี่ยคือมันเป็นมันเป็นชุดรวมนะคะน่าจะไม่ได้แยกออกมา เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวหน้าให้ดู มันจะมาจากตรงนี้ นะคะ นี่ นี่ อันนี้ดับสองนะคะ นี่เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเดี๋ยว เนี่ยค่ะ อันนี้คือดับหน่วย ดับสอง อันนี้ก็ไม่เคยหลุดนะคะ ปีหกหกไม่เคยหลุด ปีหกหกไม่เคยหลุด ปีหกห้าหลุดแค่ครั้งเดียวนะคะ ปีหกห้าหลุดแค่ครั้งเดียว ปีหกหกไม่เคยหลุดนะคะ งวดนี้ดับไปที่สอง ดับหน่วยนะ แล้วก็ ไหนอะ อ่ะ มันจะมีแผ่น เดี๋ยวนะคะ แผ่นที่หน้ากรวมสรุปไว้ให้ อ่านี่ค่ะ นี่ แผ่นที่หน้ากรวมสรุปไว้ให้ เดี๋ยวหน้าขีดไว้ให้ด้วย อืม ดับที่ไม่เคยหลุดนะคะอันนี้ดับหน่วย ดับสี่ไม่เคยหลุด ดับศูนย์ไม่เคยหลุด ดับสองไม่เคยหลุด อันนี้ดับหน่วยนะคะ ดับหนึ่งหลุดแล้วหนึ่งครั้งปีนี้ ดับสามหลุดแล้วหนึ่งครั้ง อันนี้คือดับหน่วย อันนี้คือสรุปดับหน่วยนะคะ แล้วก็มาดับสิบ ใครที่ชอบเลขดับมา อ่า แต่รู้สึกว่าดับสิบ อ่า ดับสิบมีชุดนี้นะคะ ดับสิบมีชุดนี้ที่ ปีเนี้ย ปี ปีหกหก ปีนี้ปีหกหกนะคะ ที่ยังไม่เคยหลุด อันนี้งวดแรกของปีนะคะ อ่า เดินยาวงวดนี้นะคะ งวดนี้คือดับไปที่เก้านะคะ งวดนี้คือดับไปที่เก้า อ่า งวดนี้ดับไปที่เก้า แผ่นนี้ไม่เคยหลุดนะ ก็แสดงว่าน่าจะเป็นดับเด่นนะคะ อันนี้ดับสิบนะ อันนี้ดับสิบนะคะ ดับสิบนะ หน่วยเสร็จไปแล้วนะคะ อันนี้คือดับสิบ อ่า แล้วก็อันนี้คือแผ่นที่สอง ดับสิบนะคะ ดับสิบปีนี้นะคะ ปีนี้ชุดนี้หลุดไปหนึ่งงวดนะคะ ก็คืองวดที่ออกแปดศูนย์นะคะ แล้วก็ยาวมางวดนี้นะคะ งวดนี้คือดับไปที่เจ็ด อ่า อันนี้ดับสิบนะคะ แล้วก็แผ่นนี้ แผ่นนี้นะคะ ปีหกหก หลุดไปหนึ่งงวดก็คือเจ็ดสาม แล้วก็เดินมางวดนี้ดับไปที่เก้า เก้ามันดับชนสองสูตรนะคะ เก้าดับชนสองสูตรนะคะ เก้าดับชนสองสูตรนะคะ แล้วก็จะมีแผ่นนี้นะคะ แผ่นนี้ไม่เคยหลุด ทั้งปีทั้งชาติก็ไม่เคยหลุดนะคะเพื่อนพี่ นี่ ทั้งปีทั้งชาติก็ไม่เคยหลุดนะคะอันนี้คือดับสิบ ดับสิบนะคะอันนี้ย้อนไปอีกสามปีก็ไม่หลุดนะคะพี่สูตรนี้นะแต่อันเนี้ยนาคคือทำไว้แผ่นเนี้ยก็คือแค่ปีเดียว อันนี้คือปีหกห้าไม่เคยหลุดแล้วก็มาปีปีหกหกนะคะนี่ งวดที่แล้วดับไปที่ศูนย์งวดนี้ดับไปที่หก อันนี้ไม่เคยหลุดนะคะ ดับสิบงวดนี้คือดับไปที่หกอ่ะ สรุปแล้วนะคะก็คือดับที่ไม่เคยหลุดมีอยู่แค่สองสูตร ดับที่ไม่เคยหลุดนะคะมีแค่สองสูตร ดับที่ไม่เคยหลุดมีแค่สองสูตร อ่ะนี่ ดับที่ไม่เคยหลุดนะคะน่าจะขีดปากกาแดงด้านบนให้นะคะน่าจะขีดปากกาแดงด้านบนให้นะคะก็คือดับที่ไม่เคยหลุดนะคะ ดับนี้ไม่เคยหลุดนะคะปีหกหกดับนี้ก็ไม่เคยหลุดปีหกหก ดับตัวนี้นะคะดับหน่วยดับสี่ไม่เคยหลุดดับศูนย์ไม่เคยหลุดนะคะปีนี้นะ อันนี้ดับสองปีนี้ก็ไม่เคยหลุดนะคะ อันนี้ดับหนึ่งนะคะหลุดหนึ่งครั้งดับสามหลุดหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้ก็หลุดหนึ่งครั้งอันนี้ก็คือหลุดหนึ่งครั้งนะคะส่วนอันที่หน้าขีดด้านบนนี้ไม่เคยหลุดอ่าสรุปแล้วก็คือเป็นอย่างนี้นะคะพี่ดับสิบนะคะมีเก้ามีเจ็ดมีเก้ามีหกนะคะอ่าเดี๋ยวหน้ากวางสลับกันก่อนอ่าอันนี้ อันนี้สิบนะคะอันนี้หน่วยอ่าทุกคนพี่จะได้ดูแบบง่ายๆอ่า เดี๋ยว หน้ากัดใหม่ก่อนเดี๋ยว อ่าโอเค นี่ ดับสิบนะคะมีเก้ามีเจ็ดมีเก้ามีหกดับที่ไม่เคยหลุดเก้ากับหกนะคะอันนี้ดับสิบนะดับที่ไม่เคยหลุดนะคะคือเก้ากับหกอ่า ดับหน่วยนะคะอันนี้ดับหน่วยดับที่ไม่เคยหลุดนะคะมีสี่มีศูนย์มีสองดับที่หลุดหนึ่งครั้งมีหนึ่งแล้วก็มีสามนะคะสรุปแล้วก็คือดับมีแค่นี้นะคะพี่เนาะใครจะไปตัดเล่นแบบไหนนะคะหรือจะเอาไปเป็นแนวทางก็ ประมาณนี้นะคะแต่ถามว่าสูตรนะคะเพื่อนๆพี่ ถ้าเป็นชุดอย่างเงี้ยคือน่าเคย นาคย้อนดูนะคะน่าจะเคยลงนะคะน่าจะเคยลงอยู่ มันเป็นชุดที่มันไม่ได้คิดมันเป็นชุดที่มันไม่ได้คำนวณนะคะเนาะ มันเป็นชุดที่ไม่ได้คิด ไม่ได้คำนวณนะคะ มันมาจากตัวเลขที่ออกไปแล้วแค่นั้นนะคะ มาจากตัวเลขที่ออกไปแล้วเราก็เอามาสลับฟันปลานะคะเพื่อนๆพี่อันนี้คือ คือการสลับฟันปลาสลับฟันปลานี้ก็หมายถึงว่า อ่า น่าจะอธิบายว่ายังไง ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเพื่อนๆพี่ก็ลองไปย้อนดูเนาะแล้วก็อ่าพี่ท่านหนึ่งนะคะก็คือ อ่า สูตรล่างนะคะอะไรอะสูตรลูกเต๋าเหรอเมื่อวาน คือชุดนั้นนะคะนาคคิดว่านาคน่าจะเคยลงนะคะสูตรลูกเต๋าสูตรปลาตะเพียนนะคะ อ่าเจ็ดหลักใช้ได้ ทุกหวยทุกหุ้น รอบโลกนะคะเพื่อนๆพี่เนาะ แล้วก็อ่าคลิปนะคะที่นาคลงเป็นคลิปสั้นนะคะเพื่อนๆพี่ที่นาคฝันนะคะ ที่นาคฝันว่านาคได้บวชนะคะเนาะได้บวชห่มขาวนะคะแล้วก็ครูบาอาจารย์นาคท่านมาบวชให้นะคะ อันนั้นนะคะเพื่อนๆพี่แล้วแต่ว่าบุญวาสนาของใครจะตีไปแบบไหนนะคะเนาะ คือพระ นะคะเพื่อนๆพี่เนาะก็ตีเป็นแบบไหนนะคะแล้วก็ เมื่อวานนี้นะคะ วันที่นาคฝันนะคะเพื่อนพี่เพื่อนๆพี่ต้องดูตรงหัวมุมเนาะที่นาคเขียนว่า อ่าฝัน ฝันยี่สิบสี่นะคะเพื่อนๆพี่ เมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานนาคเอาไปไปอัดหน่อยนะเนาะ นาคก็ลงลงแต้มหนึ่งนะคะเนาะ เมื่อวานนี้นาคอัดไป ก็เยอะพอประมาณนะคะพี่ นอยแรกเลยนะคะนอยแรกเลยนะคะเมื่อวานที่นาคได้คะแนนนะคะพี่ที่นาคได้คะแนน นอยแรกเลยนะคะที่นาคได้คะแนน นอยแรกนะคะเนี่ย นอยนอยเอ่อพิเศษนะคะ วันที่นาคฝันนะคะพี่เนาะแต่นาคเอามาลง ลงนี่หมายถึงว่าลงแต้มนะคะลงแต้มนะคะคือจริงๆอ่ะฝันอ่ะ คือมันก็ฝันนะคะพี่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือต้องตีให้เป็นต้องเอาให้ได้นะคะเนาะแต่ที่นาคลงให้ดูเนี่ยไม่ใช่ว่าจะ มานู่นนี่นั่นนะคะพี่แต่เวลานาคฝันน่ะคือนาคจะฝันแม่น นาคจะเป็นคนที่ฝันแม่น แต่ถ้าจะให้มาเล่าความฝันนะคะคือตอนแรกก็นาคว่าจะอัดคลิปแล้วก็ทำเป็นคลิปปกติอย่างเงี้ยแหละก็คือนาคก็เลยไม่ไม่ไม่เล่าดีกว่าเดี๋ยวทำเป็นคลิปสั้นนะคะเพื่อนๆพี่เนาะแล้วในฝันนะคะ ในฝันน่ะ ในในที่ว่าหลวงปู่อันเดี๋ยวนาคเข้าๆให้เนาะอันนี้คลิปมันกี่โมงเอ่อสิบสี่แล้วโอ้ คือในตอนที่หลวงปู่ท่านทำพิธีให้นาคนะคะเนาะหลวงปู่ฮ้อ หลวงปู่ฮ้อนะคะท่านก็ ให้เรียกนาคเข้าไปหานะคะท่านก็เอา เอาลูกประคำนะคะก็คือคล้องคอให้นาคนะคะเนาะ ทั้งหมดอะ ทั้งหมดนะคะเพื่อนๆพี่ หลวงปู่คล้องให้อยู่สองเส้นนะคะหลวงปู่คล้องให้อยู่สองเส้น แล้ววันที่ คือ ทุกองค์อ่ะที่ที่นาคฝันเห็นแล้วที่นาคเขียนลง ลงในในคลิปสั้นนะคะพี่คือมาทั้งหมด มาทั้งหมดนะคะแล้วหลวงปู่อ่ะหลวงปู่ท่านจะนั่งแบบเนี้ย เนาะอันนี้ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะพี่เนาะเดี๋ยวยาวอีกนิดนึงก็ได้อะเนี่ย เดี๋ยวหน้าเก็ตเนี่ยอ้าวอันนี้ไม่ออกอีกปากกา เดี๋ยวนะคะ เนี่ยคือจะนั่งอย่างนี้นะคะเพื่อนๆพี่เนี่ย ตอนที่หลวงปู่ทำพิธีให้นะคะ อันนี้คือตัวนาคนะคะตัวนาคจะอยู่ตรงนี้แล้วอันนี้คือจะเป็นพราหมณ์ พราหมณ์นะคะพราหมณ์เขาจะนั่งล้อมวงอย่างนี้นะคะ แล้วก็พระเจจิทุกองค์ก็จะนั่งล้อมวงอย่างนี้นะคะเนาะแต่หลวงปู่ในในฝันนะคะหลวงปู่สวงมาเป็น เป็นเป็นองค์ องค์เกือบสุดท้ายนะคะแล้วก็จะมีหลวงปู่อีกองค์หนึ่งนะคะที่ที่มาจากกาฬสินธุ์เนาะ นั่นแหละท่านก็มาทำพิธีบวชให้นาคนะคะเนาะนาคบวชวันที่ยี่สิบสี่นะคะคุณพี่บวชวันที่ยี่สิบสี่ แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะก็คือนอยนอยอีกนอยหนึ่งเนาะเมื่อวานนอยนอยวี เมื่อวานนี้ก็คือทั้งบนทั้งล่างนะคะพี่ เนาะอันนี้นาคเอา อ่าบ้านเลขที่นะคะนาคเอาบ้านเลขที่นาคนะคะก็คือ อ่าไป ไปลงคะแนนนะคะเนาะเพราะว่านาคคิดว่า คือในฝันน่ะมีแต่แบบ ครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาน่ะคือนาคคิดว่าบ้าน บ้านของนาคบ้านเลขที่นาคนะคะก็คือจะเป็น ยังไงมันก็ต้องแบบ คือนาคก็ก็เอามาลงคะแนนเนาะเนาะและแต่เมื่อวานเนี่ยคือมันเด้งเลยนะคะคุณพี่ <laughs> มาทั้งล่างมาทั้งบนนะคะเนาะเมื่อวานเนี่ยมาเมื่อวานนี้มาทั้งล่างมาทั้งบนนะคะเนี่ยคือก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเนี่ยอันเนี้ยตัวนาคนะคะนั่งอยู่กลางอันนี้ก็จะเป็นพราหมณ์ พราหมณ์นะคะก็คือเขาแต่งเครื่องแต่งเครื่องแต่งเครื่องให้นาคเสร็จนะคะเนาะแล้วพราหมณ์ก็จะนั่งอยู่วงวงวงตรงนี้นะคะ แล้วก็ ส่วนวงนอกเนี่ยก็คือจะเป็นพระเจจินะคะหรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่นาคฝันเห็นนี่แหละเขาก็จะ ท่านก็จะสวด สวด ทำพิธีนะคะก็คือให้นาค เนี่ย แล้วทีเนี้ยหลวงปู่ฮ้อท่านก็คล้อง คล้องอ่าลูกประคำนะคะก็คือ ให้นาค สองเส้นนะคะเพื่อนพี่ คล้องลูกประคำให้นาคสองเส้น ของรูปประคำไม่นาคสองเส้น คือนาคอะ นาคฝันตั้งแต่ นาคฝันตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่นะคะเพื่อนพี่ แล้วงวดที่แล้วนะคะ ก็คือหวยลาวอะ หวยลาวอะ คือตัวเลขนะคะ ตัวเลขคือมันจะออกใกล้เคียงกันมากเลยนะคะเพื่อนๆพี่ตัวเลขก็คือมันจะออกใกล้เคียงกันมากเลย